วันนี้จะมาบอกสูตรรักษา อาการไตเสื่อมให้หายให้กลับมาเป็นปกติ โดยไม่ต้องไปฟอกไต นะครับ 1. ต้องมีไข่ขาว2ฟอง ไข่ขาวดิบนะครับเอาเฉพาะไข่ขาวดิบ2ฟอง 2. ข้าวสารเจ้า1กำมือต้มใส่น้ำลิตรครึ่ง นะครับ พอข้าวสุกเรารินเอาเฉพาะน้ำ1แก้ว หรือ1ถ้วยขนาดพอดีพอดีที่เรากินหมด เสร็จแล้วใช้ไข่ขาวที่เราเตรียมไว้2ฟองชง เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันมันจะเป็นเหมือนวุ้นเลยไม่ต้องปรุงรสอะไรทั้งสิ้นพอมันอุ่นๆดื่มกินได้เลย2เวลาเช้าเย็นครับใช้เวลาประมาณสัก2อาทิตย์ไม่เกิน1เดือนค่าไตคุณจะดีขึ้นทันที อันนี้จากประสบการณ์จริงที่ใช้รักษาคนที่เป็น ไตเสื่อม หมอนัดฟอกไตภายใน2อาทิตย์ ผมแนะนำให้ใช้ให้ทำอย่างนี้แกหายนะฮะอายุตั้ง72ปีแล้วลองทำดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์